สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีพี่ๆที่ติดตามลูกปัดอยู่นะคะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมารีวิวคันนี้เลยแทนแทนแทนคันนี้ที่ลูกปัดแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าลูกปัดจะมีแต่งแบบเวอร์วังอลังการไฟสว่างไสวไฟสว่างไปถึงชุมพรเลยค่ะ เพราะว่าลูกค้าท่านนี้อยู่จังหวัดชุมพรนะคะ ก็ให้ลูกปัดได้แต่งรถคันนี้แบบว่าว้าวมาก คันนี้ลูกปัดใช้เวลาแต่ง 15 วันถึง 15 วันไหมถึงเนาะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวลูกปัดเชิญมิสุตามใจเป็นทีมงานลูกปัดเองนะคะ ที่ ช่วยขับคันนี้แต่งลูกปัดตลอดการแต่งนะคะ เดี๋ยวเราให้มิสุตามใจช่วยดูนะคะ ว่าคันนี้เผื่อปัดลืมว่าแต่งตรงไหนบ้าง เดี๋ยวจะได้ช่วยกันดูนะคะ โอเค คันนี้นะคะ คันนี้เลยกันชนหน้าเลยนะคะ เป็นกันชนหน้า Hamer นะคะ Hamer นี่เราติด Hamer ให้ลูกค้าเลยเนาะ แล้วก็เป็น Hamer แบบทรงมีเขานะคะ มิสุตามใจเราพูดไม่ได้นะคะ ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ <laughs> ไม่ได้ใส่ไมค์ไปหยิบไมค์ก็ได้นะ ไมค์ในกล่องอ่ะเปิดไมค์นะคะ แล้วก็ใส่กันชน Hamer ตัวนี้ใส่เป็น winch ตัวนี้เป็น winch ของไอรอนแมนนะคะ อยู่ด้านในตัวนี้นะลึกๆ winch เนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกยี่ห้อเลือกเกรดเลือกแบรนด์หรือเลือกอะไรเองนะคะ แล้วลูกปัดก็เป็นคนดูแลแล้วก็เป็นคนนำรถไปติดตั้งให้ตัวนี้เป็น winch สลิงนะคะ 12,000 ปอนด์นะคะ แล้วก็เป็นกันชน Hamer แบบนี้ ตัวไฟสปอตไลท์ก็เป็นสปอตไลท์ของไอรอนแมนเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้ไฟสปอตไลท์กลม ถ้าจำขนาดไม่ผิด 5x7 หรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นไฟเขาเรียกว่า แบบหลาย step อะตัวนี้ก็ไฟ light bar ก็หลาย step นะคะ ตัวนี้ติดตั้งกับขา Hamer เรียบร้อยนะคะ ติดตั้งกับขา Hamer เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ขาทำเพิ่มขึ้นมานะคะ ไม่มีขามานะ เราสั่งทำขาพิเศษแล้วก็ใส่กับกันชนให้ลูกค้าแบบนี้เลย เดี๋ยวเราให้ตามใจ ให้มิสุตามใจไปเปิดไฟสปอตไลท์ให้โชว์หน่อยโชว์หน่อยนะคะว่าสปอตไลท์ตัวนี้ทำงานยังไง
นะคะ
คลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนหนีไปไหนนะคะ เพราะว่าปัดต้องรีวิวนานหน่อย รายละเอียดเยอะมากจริงๆนะคะ ปั๊บ มาแล้วค่ะ มาดีดปั๊บบนหลังคา นะคะ บนหลังคาสี่ดวงจัดไป นะคะ ไฟ light bar ค่ะเป็นไง light bar จัดไป สปอตไลท์กลม ไฟตัดหมอกไฟ daylight ไฟพริบไฟถอยไฟ
อันนี้เปิดทั้งหมดเลย
สารพัดไฟค่ะ โอ้ยเป็นไง ถึงชุมพรหรือยังคะพี่ๆที่ชุมพรเห็นไหมคะ เป็นไงป้าบป้าบป้าบโอเค นี่หลาย step ด้วย รู้สึกว่าจะมีแต่แบรนด์ไอรอนแมนนะที่ทำได้หลาย step แบบนี้นะ ถ้าพี่ๆอยากได้ไฟสไตล์นี้แบบนี้บอกลูกปัดเลยนะคะลูกปัดดิวร้านไว้เรียบร้อยแล้วคันต่อไปถ้าอยากแต่งปรึกษาได้ค่ะลูกปัดชำนาญแล้วทีนี้ ตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้หน่อยค่ะ ตัวนี้ใส่เป็นโช้คฝากระโปรงหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้สวิตช์ไฟค่อนข้างเยอะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะเราทางแผงควบคุมไว้เรียบร้อย เปิดยากอะ่ะ
คะท่านใดที่ชมคลิปนี้นะคะ เห็นติดไฟเยอะๆแบบนี้
ยกให้หน่อย
กังวลหรือเปล่าว่า
โอเค
ระบบการเดินไฟของเขาเรียบร้อยมากๆนะคะ
ระบบการเดินไฟไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่างานเนี้ยบงานละเอียดงานดีมาก ตัวนี้ลูกปัดใส่โช้คฝากระโปรงหน้าให้นะคะ แผ่นกันความร้อนค่ะคันปกติรถมาจากโรงงานไม่มีแผ่นกันความร้อนนะ อันนี้เราสั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นี่เลย เดินสายไฟเรียบร้อยเป็นระเบียบเก็บงานดีนะคะ ใช้งานได้ยาวๆ เพราะว่าแบรนด์เขาดีจริงๆนะ ระวังมือนะคะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเค ด้านหน้าประมาณนี้ แล้วเรามาดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างตัวนี้ก็ตัวเป็นนี้เป็นแม็ก EVO นะคะ ยาง BF นะคะ 265/75 R16 ค่ะ ยางขอบ 16 ค่ะ คันนี้ทำช่วงล่างมานะคะ ใส่โช้คนะคะ ตัวปีกนกปรับองศานะคะ ตัวนี้ยกหน้า 2 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะคะ ทำทั้งช่วงล่าง ทำด้านหน้า ทำทั้งคันเลย ประมาณนี้ แล้วก็ ตัวนี้บอกเลยว่าพิเศษอีกมากๆ เดี๋ยวเราดูจากด้านนอกก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยดูด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ซุ้มล้อนะคะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนไฟสปอตไลท์ไม่ได้มีแค่ด้านบนหลังคาไฟสองพื้นก็มีนะคะ
ใช่
นี่นะ เราใส่ไฟสปอตไลท์สองพื้นมีทั้งซ้ายและขวานะคะ เวลาเปิดไฟก็สองพื้นเลย โอ๊ยตัวอะไรอ่ะ
เออเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนรัก
<laughs> โอ๊ย ไม่ขาเยอะจังอ่ะพี่มากขา
เดี๋ยวจะหาว่า เก็บไฟเรียบร้อยจริงไหมดูจากนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่า
ตัวแผงควบคุมไฟนะคะ ตัวแผงควบคุมเปิดไฟนะคะ แผงตัวนี้ แผงเดียวไม่พอ เราใส่สองแผงไปเลย เพราะไฟเยอะมากจริงๆ นู่นแผงนี้มีเหล็กแบบว่า สามารถแบบเปลี่ยนปรับโยกแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็แผงนู้นก็เหมือนกันควบคุมนะคะ แล้วก็จะมีสวิตช์เลยเนาะ เป็นสวิตช์ตัดแยกเลย
ใช่ค่ะจะเป็นเหมือนคัตเอาต์นะคะจะแยกคัตเอาต์เลยเป็นคัตเอาต์ด้านหน้าหนึ่งแผงนะคะเป็นอยู่ที่แผงควบคุมด้านหน้าแล้วก็อันนี้จะมีไฟสปอตไลท์แผงควบคุมด้านหลังก็จะมีคัตเอาต์แยกไฟอยู่ตรงนี้นะคะ
คัทเอาท์อยู่ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวพาไปดูคัทเอาท์เดี๋ยวค่อยพาไปดูค่ะ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้เราเหมือนใช้ไฟบ้านปิดสวิตช์ได้เลยค่ะก็
แบบกดคัทเอาท์ปิดได้เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ไม่พอค่ะ คันนี้เรารีวิวข้างในเลยไหมข้างในไปเลยเนาะ โอเค
อืม
ข้างในคันนี้นะคะ เปลี่ยนพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไททันไอลีดได้สีส้มแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเดิมๆไม่ใช่หน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วบอกเลยว่าไม่พอค่ะเปลี่ยนเรือนไมล์ด้วยเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะคะ ดูเรือนไมล์เรา นี่ นี่เลยนี่เลยเป็นไงเป็นไงเป็นไง ธรรมดาลูกปัดไม่แต่งนะบอกก่อนหวีโมอีก
<laughs>
<laughs> โอเค เปลี่ยนเรือนไมล์ไททันตัวท็อปแบบนี้นะคะ ตัวนี้ทำงานใช้ได้จริงนะคะ ระบบพวงมาลัยตัวนี้ล็อกความเร็ว cruise ทำงานได้จริงนะคะ กดล็อกความเร็วได้เลย หรือปรับเปลี่ยนเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ตัวนี้ไม่พอค่ะทำกุญแจรีโมทของแท้มาด้วยนะคะ นี่รีโมทนะคะ เป็นรีโมทแบบนี้ทำเป็นของแท้มานะคะ ไม่พอค่ะ หน้าจอใส่หน้าจอมิตซูบิชิของแท้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ไม่มีหน้าจอมานะคะรถตัวช่วงสั้นของเรา ไม่พออีกค่ะ ข้างบนมีด้วยค่ะกล่องเก็บแว่นพร้อม ตัว กล่องเก็บแว่นแล้วก็ตัวเขาเรียกว่า
ลำโพง
ลำโพง ตัวรับฟังสัญญาณ เพราะว่าตัวนี้เราใส่ Apple CarPlay ได้เราทำบลูทูธได้ตัวนั้นปัดใส่เพิ่มนะคะ ตัวนี้ใส่เพิ่มตัวนู้นใส่เพิ่มนะ ไม่พอค่ะแต่ก็ทำค่ะ
อ่า
เป็นไง นั่นแหละ <laughs> จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ติดเครื่องเสียงอะไรเยอะ เราใส่เป็นลำโพง
อ๋อลำโพงเนาะ
เปลี่ยนลำโพง เปลี่ยนลำโพงนะคะ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่า เดี๋ยวดูเลย
อ่า
ดูเลย
เดี๋ยว
เนี่ยด้านใน
มันเป็นลำโพง
เราเขาเรียกว่าตัวเราทำกันเสียงเข้าทั้งคันนะคะ ตัวนี้แดมทั้งคันเลยหลังทั้งคันคือทั้งคันจริงๆนะคะ
อ๋อ
หลังคาก็ทำนะคะเราถอดหลังคา
ถอดออกมาแล้วก็ทำเลยใช่ไหมคะ
ถอดหมดเลยรถไปเปลือย
อ่า
หลังคาพื้นนะคะ พื้นก็ทำหลังคาก็ทำลำโพงก็เปลี่ยนนะคะ พี่ๆที่ออกรถไปแล้วแล้วรถมีความดังหรือว่ามีเสียงข้างนอกเข้าแล้วต้องการให้เสียงมัน เบาก็แนะนำวิธีนี้ทั้งคันประมาณหมื่นกว่าบาทประมาณนี้เราบอกราคาไว้ก่อนแต่ทั้งคันนะแผงประตูด้วยนะคะ ประตูพื้นหลังคาด้านหลัง ประมาณนี้ โอเคแล้วก็
อ่า
ตัวนี้บอกก่อนรายละเอียดลูกปัดใส่ใจนะ ลูกค้าอยากได้สูงขึ้นไปต่อขาแล้วต่อขาอีกนะคะ ตัวไฟ ด้านบนนี้นะคะ แล้วก็ไฟ light bar ด้านหลังนี้ก็ทำงาน4 step เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าติดไปทำอะไรอันนี้ <laughs>
เหมือน
เหมือนเยอะเนาะ
เหมือนไซเรนเนาะ
ไฟไซเรนไฟอะไรเงี้ยตัวนี้ก็เป็นไฟส่อง
เป็นไฟไซเรน
ไฟส่องข้างทางเนาะมันสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาหรืออะไรแบบประมาณนี้ได้นะคะ ส่วน ตัวกระบะ liner เราไปตัดกี่นาทีชั่วโมงนะ
โอ้ย4 ชั่วโมงนะคะขั้นต่ำของเราตัด4 ชั่วโมงตอนแรกเราก็คิดว่าทำไมถึงตัดนานแต่ว่าเราเห็นงานแล้วก็รายละเอียดในขั้นตอนการทำงานของพี่ๆเขาแล้วคือเขาใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ
ตัดตรงนี้
ก่อนที่จะตัดกระบะนะคะเขา ทั้งเจียทั้ง
ทั้งเจียทั้งตัดเนาะโอเค
ก็ยอมรับในจริงๆแล้วหาร้านที่ตัดยากนะคะถ้าเป็นกระบะ liner หา
ใช่ค่ะ เพราะมันใช้เวลานาน
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็เจาะรูด้านในด้วยนะคะสำหรับดึงยางอะไหล่ออกมาเจาะรูแล้วก็ ปิดฝาอย่างดีนะคะประมาณนี้
อืม
แล้วตัวนี้เลยค่ะกล้อง มองถอยด้านหลังนะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติมนะ ไม่ได้มีมากับรถนะคะ ไม่พอค่ะ
อ่าโช้คฝาท้าย
นี่อันนี้เราล้างรถแล้วเมื่อวานทำไมต้นไม้เยอะจัง ตอนนี้ใส่โช้คฝาท้ายด้วยนะคะ
อันนี้นะคะที่แจ้งไป
โช้คฝาท้าย
กระบะ liner เนาะที่เราเจาะรูไว้ดึงยางอะไหล่ค่ะ
ประมาณนี้ โอเค คันนี้มีอะไรอีกอ่ะ ประมาณนี้แหละเนาะ
ใช
แบบประมาณชุดให่ ญ่ไฟกระพริบ แล้วก็ กันชนท้ายเรียบร้อยค่ะ โอเคงั้น
ช่วงล่างเนาะที่เขา
ช่วงล่างเรียบร้อย เรารีวิวไปแล้ว ทีนี้ด้านในทำเต็มระบบด้านนอกเต็มระบบทีนี้ พี่ปุ้ยคะ เรามีบริการส่งรถลูกค้ายังไงบ้างคะ
ขั้นแรกเลยนะคะ บริการส่งฟรีทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ
ฟรีจริงหรือเปล่า ส่งฟรีจริง อยากจะบอกว่าฟรีจองเลยค่ะ
ค่ะ เบื้องต้นถ้าลูกค้าสนใจจองรถออนไลน์นะคะ ทักมาได้ที่เพจ
เซลลูกปัดมิตซูสายเปย์นะคะ
เซลลูกปัดมิตซูสายเป นะคะ ก็ปุ้ยก็จะเป็นทีมงานของลูกปัด ถ้าเกิดในบางครั้งที่ลูกปัดตอบไม่ทันหรือพี่ๆทักลูกปัดมา จะเป็นแอดมินเป็นปุ้ยตอบนะคะ ก็ไว้ใจปลอดภัย 100% เราให้ใจลูกค้าเต็มร้อยอยู่แล้วค่ะ
ไว้ใจนะคะ โปรโมชั่นดอกเบี้ย 0%
หรือดาวเริ่มต้น
5% นะคะ
5% นะคะ
โอเค ยังไงวันนี้ก่อนไป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามลูกปัดไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลูกปัดขอบคุณมากเลยที่ชมคลิปจบแล้ว วันนี้ขออนุญาตไปเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอคันไหนกันจังหวัดอะไรไปเจอกันนะคะ